รองเท้าแต่ละประเภทเนี่ยคุณสมบัติมันไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเวลาช่วงหน้าฝนหรือเวลาพื้นที่ที่แบบเปียกน้ำเนี่ยบางทีเราใส่เราก็ชอบลื่นเนาะแล้วยิ่งบางทีไปโรงพยาบาลเห็นผู้สูงอายุป่วย ไม่ได้เกิดจากอะไรเลยนะคะ คือลื่นล้มจากภายในห้องน้ำนั่นคือส่วนใหญ่ที่เห็น เลยทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะรองเท้าเฉพาะมันไม่มีบ้างเลยเหรอ สวัสดีค่ะ ชื่อบุษรานะคะ วัฒนาชูสกุลค่ะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์รองเท้ากันลื่นแบรนด์ Messenger แบรนด์ Messenger คำว่า Messenger คืออย่างที่เรารู้กันนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการส่งสาร มอบสิ่งดีๆ เผื่อทุกๆคน เผื่อญาติพี่น้อง นั่นคือการนำส่งที่ดีที่สุด การที่เราเอามาตั้งเป็นรองเท้ากันลื่น เพราะด้วยความที่แฟนเคยไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ Messenger ด้วย และรู้สึกว่าสิ่งนี้เราสามารถส่งต่อให้กับทุกๆคนได้ รองเท้ากันลื่นเราก็เลยใช้คำว่า Messenger มาตั้งเป็นชื่อแบรนด์ของเราค่ะ ด้วยความที่เราไปเห็นแฟนไปเห็นที่โรงพยาบาล เห็นผู้สูงอายุลื่นล้มนอนโรงพยาบาล ด้วยความที่เขาแบบเป็นพนักงานส่งเอกสารใช่ไหมคะเลยทำให้เขารู้สึกว่าเออแล้วถ้าเป็นแม่เราล่ะ ก็เลยพยายามหารองเท้า หาวัตถุดิบ หาทุกอย่างที่คิดว่ามันน่าจะระวังและป้องกันได้ มาลองทำให้คุณแม่ลองใส่ อะไรที่ท่านไม่ชอบแล้วก็แก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆ ด้วยความที่ว่าแฟนเขาไปส่งเอกสารตามโรงงานบ่อยๆ ก็มองว่าวัตถุดิบตัวไหนมันน่าจะใช้ได้ เพราะว่าคอนเซปต์ที่คิดก็คือต้องเปียกน้ำแห้งไว กันลื่น ใส่สบาย ไม่อับเท้า ซึ่งในท้องตลาดไม่มีขาย ด้วยความที่เป็นคนที่เย็บจักรไม่เป็น สิ่งที่ใช้ก็คือใช้จากเท้าตัวเอง วาดรูปรองเท้าออกมา วาดเท้าตัวเองออกมา แล้วก็ตัด เอามือเย็บ แล้วก็ค่อยๆประกอบ ประกอบขึ้นมาเสร็จก็ให้คุณแม่ลองใส่ ชอบไหมถ้าท่านไม่ไม่ชอบก็แก้ไขแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่งเนี่ยคุณแม่ก็รู้สึกว่าเออมันก็ใส่ดีแล้วนะพอใช้ดีปุ๊บเดินไปข้างบ้านเห็นนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่แบบเออมีคนสนใจเราก็เลยมองว่าเออมันน่าจะพอลองขายได้บ้าง หลังจากที่ได้มีการคิดค้นขึ้นมาแล้ว คุณแม่ใส่ก็โอเคละ คนข้างบ้านเขาก็ชอบก็เออลองก็เลยลองทำให้ แล้วก็มานั่งคิดกันดูในบ้านเออเนาะในเมื่อมันเริ่มดีแล้วเราก็เริ่มมองหาอย่างอื่นที่มันเพิ่มเติมเพราะมันเหมือนกับเป็นการเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ด้วย ก็เลยลองติดต่อหน่วยงาน เพราะว่าความรู้ที่เรามีคือมันมีไม่พอเราก็ไปติดต่อหน่วยงานจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก่อนเขาก็บอกว่าเออจะต้องมีการอบรมมีการเพิ่มความรู้อะไรแบบนี้เราก็ไปอบรมไปเพิ่มความรู้ แล้วก็ขอรับรองมาตรฐาน แต่ว่าสิ่งแรกที่เราจะทำได้ก็คือในส่วนของ โอท็อป อุตสาหกรรมชุมชน นั่นเราก็เลยมีการส่งเข้าไปประกวดคัดสรรเพื่อให้เป็น โอท็อป พอเป็น โอท็อป ปุ๊บโชคดีว่าปีแรกเราก็เลยเลยสี่ดาว แล้วก็ สามารถที่จะต่อยอดไปถึงสสวได้ เพราะว่ามันยังมีข้อมูลความรู้ที่เราจะสามารถที่จะเรียนรู้ได้เพิ่มเติมอีก ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออก หรือว่าการขอมาตรฐานอะไรเพิ่มเติม หรือขอความช่วยเหลือจากสสวยังมีอีกเยอะ พอเราเข้าร่วมกับสสวเนี่ยสิ่งที่ได้เลยคือได้ความรู้ เพราะเรามีการไปอบรมสัมมนาเพิ่มเติม แล้วก็ในส่วนของการตลาดก็ทางสสวก็พาไปทดสอบตลาดไปเทสตลาด แล้วก็เอามาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในรูปแบบของรองเท้าเราเพิ่มเติม ให้มันดูทันสมัยและสามารถที่จะแข่งกับ ตลาดต่างประเทศได้ด้วย ก็พอเริ่มขอมปชเราก็ต้องมองหาตลาด เพราะถ้าเราเริ่มลองผลิตแล้ว เราก็ต้องมีที่ขาย ก็เริ่มที่จะเข้าไปในส่วนของ โอท็อป เอ่อ ผลิตภัณฑ์ชุมชน มีการส่งคัดสรร มีการส่งประกวด แล้วก็มีการอบรมหาความรู้เพิ่มเติม เวลาเจออาจารย์อาจารย์เขาก็บอกเออแบบนี้นะ มันจะต้องแก้ไขนิดนึงนะ มันถึงจะดีนะ พื้นอาจจะดีอยู่แล้ว แต่ถ้าได้แก้ไขบ้างมันก็จะดีขึ้น แล้วก็โอเค ก็ค่อยแก้ไขแบบไปเรื่อยๆ จนลูกค้าก็บอกอืมแบบนี้ชอบแล้ว แต่อยากจะได้แบบส้นที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึง เผื่อเดินนอกบ้านได้ แล้วก็โอเคได้ค่ะ แล้วก็ไปแก้ไขแบบเสริมส้นให้อะไรให้อะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้รองเท้าของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามรุ่น ก็จะเป็นรุ่นต้นตระกูล แล้วก็เป็นรุ่นพิกุล แล้วก็รุ่นกระดังงากาลเกต ชื่อเป็นชื่อแบบดอกไม้แบบไทยๆ อย่างถ้าเป็นรุ่นต้นตระกูลก็จะเป็นรุ่นดั้งเดิมที่เป็นแบบรองเท้าเตี้ยๆใส่ในบ้าน ใส่เดินนอกบ้านใส่อาบน้ำ แต่ถ้าเป็นรุ่นเอ่อพิกุลเนี่ยเป็นรุ่นต่อยอดมาจากรุ่นต้นตระกูล ก็คือส้นจะสูงขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนิ้ว แต่วิธีการใช้งานเหมือนกัน ส่วนรุ่นกาลเกตเนี่ยเป็นรุ่นที่เราพัฒนาแบบว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นต้นตระกูลหรือรุ่นพิกุลเนี่ยสายรัดส้นต้องถอดออกจากรองเท้า แต่รุ่นกาลเกตคือสายรัดส้นอยู่ในรองเท้าเลย ไม่ต้องถอดตอนนั้นที่เริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นที่แบบไม่มีความรู้ด้านการตั้งราคา ก็แค่คิดว่าเออลองขายดูไม่เป็นไรขาดทุนช่างมันก็เลยประมาณนั้น ก็ขายอยู่คู่นึงก็สองร้อยกว่าบาท พอมารุ่นพิกุลเนี่ยเราก็เริ่มที่จะพอรู้ละว่าเราต้นทุนอยู่เท่าไหร่เราควรจะขายราคาเท่าไหร่ ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ถ้าเป็นรุ่นกาลเกตก็อยู่ที่หกร้อยกว่าบาท เอาจริงๆแล้วนะคะรองเท้าตัวนี้เนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเหมาะกับผู้สูงอายุ แต่จริงๆผู้สูงอายุอะซื้อน้อยมาก อาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือเสียดายไม่อยากใช้เงิน คนที่ซื้อก็คือกลุ่มคนทำงานเป็นหลัก ก็คือหลังจากที่ซื้อแล้วใช้แล้วดีก็ซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ เมื่อมีการซื้อมีการใช้ก็จะมีการเวียนกลับมา ซึ่งลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่าที่กลับมาซื้ออีก ซึ่งหายากมากๆโดยปกติเนี่ยส่วนใหญ่ซื้อรองเท้าใช้เสร็จแล้วเขาก็เปลี่ยนยี่ห้อใหม่รุ่นใหม่อะไรอย่างงี้ก็ได้ เราก็พยายามจะใช้แบบลูกค้าที่แบบใช้แล้วติดหนึ่งเลยนะคะ คือนอกจากพื้นกันลื่นแล้วเนี่ยมันเบาสบายโปร่งเวลาเดิน เอาง่ายๆรองเท้าหนึ่งคู่เนี่ยน้ำหนักยังไม่ถึงสามขีดเลย เพราะฉะนั้นพกพาเดินทางสะดวกและที่สำคัญคือมันเบา คงทนด้วยนะคะ ของเราเนี่ยเป็นรองเท้าที่ใช้งานเย็บทั้งหมดไม่มีกาว เพราะฉะนั้นถ้าขาดซ่อมได้ จนลูกค้าแต่ละคนเนี่ยใช้นานมากเลยนะคะ บางทีก็ปีหรือสองปีกว่าจะมาเปลี่ยนทีนึง จนลืมไปเลยก็มี ส่วนใหญ่จะคิดว่าคำว่ากันลื่นคือใส่ในห้องน้ำ แต่ว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะปูกระเบื้อง และกระเบื้องแต่ละยี่ห้อเนี่ยความลื่นไม่เท่ากัน บางทีไม่มีน้ำเลยแต่ลื่น ซึ่งอันนั้นเขาก็จะมีเอาไว้ให้ผู้ใหญ่ในบ้านไว้ใส่ หรือตัวเองใส่เองด้วย เพราะว่ารองเท้าผ้าทั่วไปมันไม่สามารถใช่ไหมคะ แล้วก็บางคนเขาอาจจะแบบติดไว้ใส่ไว้ในรถเผื่อฝนตก ลงจากรถได้เลย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลาเปียกน้ำแล้วโดนลม ห้าถึงสิบ นาทีคือแห้ง หรือก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไปทำฮัจญ์เขาก็พกไปเพื่อไปทำฮัจญ์ที่นู่น มันเบาที่นู่นร้อน คือเรายังไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่าเราส่งไปจำหน่ายที่นู่น แต่ลูกค้าเราที่นี่ก็คือเป็นลูกค้าที่มีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ ที่ปีหนึ่งหรือหกเดือนเนี่ยจะบินมาเพื่อมาสั่งซื้อโดยเฉพาะเพื่อเอาไปใช้ที่นู่น ส่วนลูกค้าทางแถบตะวันออกกลางก็จะเป็นคนคนไทยเรานี่แหละค่ะ ที่เวลาปีหนึ่งที่มีการไปทำฮัจญ์เนี่ยก็จะสั่งแล้วก็เอาไป คือตลาดของพี่ที่มันทำต่อไปได้เรื่อยๆเนี่ยความแตกต่างเลยก็คือหนึ่งเนี่ยของพี่เป็นงานเย็บ ซึ่งตลาดต่างประเทศหรือตลาดจีนตลาดอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นงานที่ปั๊มเพื่อออกมาปริมาณที่เยอะ ซึ่งอันนี้ของเราสามารถแข่งกับเขาได้ แต่ข้อเสียของงานเย็บก็คือค่าแรงสูง ซึ่งเราไม่สามารถที่จะสู้เรื่องลดต้นทุนได้ แต่ถามว่าการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ตรงเรื่องของค่าแรงหรืองานปั๊ม มันอยู่ที่ว่าลูกค้าใช้แล้วดีหรือไม่ดี ความใส่ใจในการหาวัตถุดิบหรือความใส่ใจในส่วนของคุณภาพของวัตถุดิบให้กับลูกค้า ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าอยากจะซื้อหรือไม่อยากจะซื้อ ลองใช้แล้วทิ้งกับใช้แล้วใช้ตลอดไปมันไม่เหมือนกัน แค่นั้นเอง เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่กับมันได้ไปได้เรื่อยๆ ถึงอาจจะไม่ได้รวย แต่ก็ไม่จน ถามบอกว่ามีผลกระทบไหมก็มีนะคะ เยอะๆมาก เพราะว่าหลักๆโดยปกติแล้วเนี่ยเดือนเดือนนึงเราจะมีออกบูธที่ลูกค้าสามารถที่จะมาซื้อได้ แต่ด้วยความที่ลูกค้าเจอเราที่บูธได้ง่ายและบ่อย บางทีเบอร์โทรศัพท์เอ่ยอะไรเอ่ยให้ไปก็คือทิ้งขยะทำให้ลูกค้าก็หายไปเกินครึ่ง นอกจากลูกค้าประจำที่แบบเขาเก็บเบอร์โทรเราไว้ถึงเวลาโทรมาสั่งอะไรแบบนี้หรือตามทางเพจเราอยู่ เลยทำให้แบบต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีก็คือถามว่ารองเท้าทำอยู่ไหมคือทำอยู่ส่งออเดอร์ลูกค้าเหมือนเดิม แต่เราก็ต้องมีอย่างอื่นมาเสริมเพิ่มเติมเพื่อที่ทำให้มันเดินไปได้ เพราะว่าของเราจะมีทั้งเพจของ Facebook แล้วก็จะมีทาง ไลน์ ที่เราเปิดอยู่ แล้วก็ทางโทรศัพท์ที่ลูกค้าติดต่อได้ ก็มีบ้างที่แบบลง Shopee บ้าง อันนี้คือเราด้วยความที่เราทำสม่ำเสมอตั้งแต่เริ่มแรก เราก็เลยไม่ค่อยห่วงเรื่องตรงนี้เท่าไหร่ ท้อไหมกับเศรษฐกิจแบบนี้กับโควิดที่เราเจอกันเนี้ยท้อนะคะ แต่ถามว่าควรจะถอยไหมไม่ควรถอย เพราะยังไงซะ มันก็คืออาชีพของเราอาชีพหนึ่งที่เรายังจะต้องทำมัน เพราะวันหนึ่งเมื่อโควิดหมดไปมันไม่คงไม่อยู่กับเราตลอดชีวิตเนาะ พอหมดไป เราก็กลับไปทำแบบปกติของเราได้ละ ทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเราอะอยู่ที่ใจอยู่ที่ความกล้า คือถ้าคุณไม่กล้าออกมาจากกรอบเดิมๆที่คุณเคยอยู่ คุณก็ไม่สามารถที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆในกรอบใหม่ๆได้ ทุกอย่างอยู่ที่ความกล้าอย่างเดียว ก็ไม่รู้จะบอกยังไง คือไม่ใช่แค่กล้าที่จะออกมา คุณกล้าต้องกล้าที่จะทำ กล้าที่จะขาดทุน แล้ววันหนึ่งคุณถึงจะมีกำไร แต่ถ้าคุณไม่กล้าอะไรเลย คุณก็จะไม่ได้อะไรเลยเช่นกัน คือคนเราถ้าได้แต่คิดอ่ะ มันทำไม่ได้หรอก คิดอย่างเดียวมันก็ไม่เกิด รอให้ชาวบ้านทำให้เกิด เราก็ไม่ทันเขากินแล้ว แค่นั้นเอง